สวัสดีค่ะ Big Sister นะคะ วันนี้ Big Sister มีโอกาสได้มาอยู่กับ Idol ของ Big Sister ตั้งแต่ออสเตรเลียเลย
<laughs>
พี่ออยนั่นเองพี่ออยแนะนำตัวให้เราฟังหน่อยสิว่าพี่ออยเป็นใครบ้าง
อืม โอเคก็ พี่ออยนะคะชื่อออยก็คือว่าตอนก็คือตอนนี้อยู่ที่นี่แหละจบธรรมศาสตร์ปริญญาตรีนะคะอ่ารัฐศาสตร์ได้เกียรตินิยม
ได้เกียรตินิยมด้วย
<laughs> ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
นี่
อ่าแล้วก็ย้ายมาออสเตรเลีย นะตอนแรกก็คือไม่คิดอะไรมากหรอกคือคิดว่าจะมาเรียนภาษาแต่อยู่ไปอยู่มาก็รู้สึกว่าเออชอบที่นี่ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราคือหางานได้ตอนนั้นนะนะก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหมือนช่วยเหลือพ่อแม่ได้ในการจะจ่ายเงินนะก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีช่องทางประมาณเนี้ยเราก็เรียนต่อไปเลยก็เลยเรียนโทต่อ
ตอนที่พี่ออยเรียนจบตอนแรกอะค่ะแล้วก็เริ่มทำงานพี่ออยใช้ไอ้ skilled worker visa
อ๋อใช่คือที่เนี่ยมันจะมีวีซ่าชื่อว่า Skill Visa เป็นการสมัครก็คือว่าโอเคอยู่ต้องได้ ไอ เอล ตอนเที่ยงเลยนะก็คือ ไอ เอล อ่า general ประมาณเจ็ดคือทุกอย่างเจ็ด เจ็ด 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 เจ็ดฟังพูดอ่านเขียนอย่างน้อยเจ็ด
เฮ้ยเยอะนะเนี่ย
ตอนนั้นนะคือปรับขึ้นมาเยอะเป็นเจ็ดตอนนี้เยอะกว่านั้น
โอเค
แล้ว skill visa คือว่าโอเคจบได้เกรดเท่าไหร่อ่าโอเคแล้วก็อายุเท่าไหร่ประสบการณ์งานตรงไหม
อือฮึ
ก็คือสมัครแล้วก็ได้มาทำงานมีเขาเรียกว่าเป็นวีซ่าที่สามารถทำงานได้ปีครึ่งทำงาน full time อยู่ออสเตรเลียได้ปีครึ่ง
สมัครมายากไหมคะ
ก็คือเรารู้ขั้นเราเออเขาจะมีแบบเขาเรียกว่า มาให้เราเช็คอะว่าเราจะได้มา
Checklist
checklist ถูกต้องก็คือว่าตอนก่อนจะสมัครอะยากคือเราต้องเตรียมว่าโอเคเราต้องมีประสบการณ์เท่าไหร่ประสบการณ์งานเท่าไหร่
อือฮึ
เอ่อเรียนอะไรมา แล้วก็ได้ ไอ เอล เท่าไหร่
ค่ะ
นะส่วนมากคนก็จะไม่ได้กัน ไอ เอล
ได้ข่าวว่าพี่ออยเพิ่งไปสมัครงานมาสดสดร้อนๆเลย
ใช่แล้
เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นงานอะไร
ว อ่า ก็อันนี้พี่ออยเพิ่งสมัครไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็คือว่าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทของอเมริกา
ค่ะ อือฮึ
นะแต่ว่าเขามีออฟฟิศอยู่ทั่วโลกก็คือรวมที่ซิดนีย์ด้วยแล้วพอดีเขาหาอ่าเป็น customer relation
ค่ะ
นะก็คือว่าบริษัทอะทำงานจะเรียกว่า ไอ ที ก็ไม่เชิงเพราะว่า
อืม
แต่ว่า สินค้าเป็นบริการอะบริการที่เป็นแบบซอฟต์แวร์ให้ลูกค้าเจอกับ contractor ประมาณเนี้ย
ค่ะ
อ่าแล้วพลอยก็ไปสมัครแล้วก็สัมภาษณ์สี่รอบ
สี่รอบเราเป็นยังไงบ้างคะสี่รอบเขาถามอะไรบ้าง
สี่รอบ <laughs> อ๋ออันนี้เผื่อใช่ไหมก็คือว่ารอบที่หนึ่งคือพี่ไม่เคยเจอที่สัมภาษณ์ที่จริงจังเท่านี้มาก่อน
ใช่ใช่
ก็คือรอบที่หนึ่งเนี่ยให้เราเอ่อเขาจะมีเหมือนประมาณว่าเป็นระบบ password login อะไรอย่างเงี้ยนะจาก
ค่ะ
recruitment ที่นี่ ให้เราเนี่ย เข้าไป login แล้วก็อัดวิดีโอตัวเองอัดวิดีโอตัวเองในการจะตอบทีละคำถามสิบคำถาม
ค่ะ
ก็คือเป็นคำถาม เอช อาร์ ทั่วไปอะแต่ว่าก็ก็จริงจังนะ คือเหมือนประมาณว่า leadership ที่เราเคยทำมาในอดีต ยกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย obstacle ในชีวิตยกตัวอย่าง
อ่า
อ่าหรือว่า อ่าเราจะมี ทำไมเราถึงมั่นใจว่าเราเหมาะสมก็จะเป็นการจะเป็นแบบ candidate ที่ประสบความสำเร็จ กับงานนี้
ค่ะ
อ๋อที่สำคัญเลยที่ที่จะถามส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่า อะไรในบทบาทของงานเนี้ยที่ทำให้เราตื่นเต้นอะ
อ่า
ที่ทำให้เราอยากได้
ค่ะค่ะ
เออประมาณเนี้ยทั้งหมดสิบอัน
อือฮึ
เราก็อัดวิดีโอไป แล้วก็ส่งแล้วก็ submit ใช่ไหมก็จะไปที่ เอช อาร์ ที่อเมริกาที่ดัลลัส
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ recruitment ที่นี่ที่มาเจอพี่ออย
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วก็ไปที่ Sydney office อ่าก็คือรอบที่หนึ่ง
ไม่คือรอบหนึ่งรอบเดียว
รอบที่หนึ่งรอบเดียว
แล้วรอบสองรอบสามรอบสี่นี่คือยังไง
อ่ารอบสองก็เป็น phone interview
โอเค
จากอ่า Sydney office
ค่ะ
ผ่านรอบที่สองก็เป็นรอบที่สามรอบที่สามนี่คือหนักมากรอบที่สามก็คือว่า ให้เขาเขาเรียกว่าให้ไปเจอแบบทีม team member อะ
ในซิดนีย์
สมาชิกที่ออฟฟิศ Sydney office แล้วก็โอเคให้นั่งอยู่ด้วยกับคนที่ทำงานตำแหน่งที่เราจะไปทำคือเหมือนประมาณว่า observation น่ะแบบว่าเออเขาทำยังไงเราจะได้มีไอเดียที่ถูกต้องไม่ได้แบบอ่านอย่างเดียวถูกไหมคือเห็นไปเลย
อือฮึ
แล้วก็เหมือนความจริงก็คือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอ่า director ที่ออฟฟิศซึ่งมีสาม สามแผนกที่ออฟฟิศที่ซิดนีย์ก็คือมันนั่งในห้องประชุม
ค่ะ
แล้วก็ถามเรา ก็คือสัมภาษณ์กับ director
ค่ะ
อีกประมาณ สิบห้า นาที
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือว่าต้อง presentation ห้า
โหดมาก
นาที มี presentation กับ director แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานมานั่งอีกสามคนเป็นหก ห้า นาที
อือฮึ อันนี้คือรอบสาม
รอบสามโอเครอบสามเสร็จ
เรารอบสุดท้าย
ก็คือว่าโอเคก็เป็นว่า Sydney Office เนี่ยยอมรับอยากจะจ้างเราละ ก็บอกไปที่ Head Office ที่ดัลลัสแล้วเขาก็จะจัดให้อ่ะ เราเนี่ยได้พูดคุยกับ ซี อี โอ แล้วก็พี่ออยเพิ่งทำไปเมื่อวาน
อ่า
อ่า กับ ซี อี โอ ที่ดัลลัส
ไอ้นี่มาก fresh มาก
อันนี้ก็รอรอว่าผล การสัมภาษณ์ทั้งสี่รอบของพี่
ขอให้โชคดีนะคะ Fingers crossed พี่ออยหางานในซีหรือว่าหาจากไหนอะคะ
อืมคือตอนนี้มันง่ายมากนะก็คือว่าความจริงคือเรา type ไปเลย เราหาแล้ว Google ไปเลย แล้วก็มันจะ Google ไปเลย Google ตำแหน่ง
ค่ะ
อ่าหรือว่าประเภทงานอะไรคือหา keyword ที่เราต้องการอะ แล้วมันก็จะขึ้นมาทุก search engine นั่นแหละ
อืม
อ่าทั้ง Seek ทั้งทุกอย่าง คือมันจะขึ้นมาให้เราเลือก เราก็สามารถเลือกดูได้หมด
ค่ะ
แต่งานที่ออยได้เนี่ยก็ได้มาจาก Seek เออได้มาจาก Seek เขาก็จะเป็น recruiter ชื่อ Hayes อ่า
อ๋อ Hayes
Recruitment Hayes Recruitment
ก็คือเป็นแบบอ่าเอเจนซี่จัดหางาน
อืมอืมอืมใช่ก็คือบริษัทที่เราสมัครเขาจ้าง
ใช่ไหมคะ
Hays หาคน
ค่ะ อ่า กังวลปะคะตอนสมัครว่าเราแบบไม่ใช่คน Aussie หรือเราไม่ใช่คนท้องที่แต่เราเป็นคนไทยเรากลัวแบบว่าเขาจะไม่เลือกเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่ออยคิดว่านะข้อหนึ่งคือว่าเขาคงไม่เลือกเราเพราะเราเป็นคนไทย
อืม
คือถ้าเราเอ่อมันคงคือถ้าเขาไม่เลือกเราแปลว่าเราไม่มีคุณสมบัติ
อืม
เพราะฉะนั้นการเป็นคนคนไทยหรือไม่ใช่คนไทยคือคงไม่ใช่ปัญหา
ค่ะ
เพราะความจริงแล้วคือถ้าเราเป็นคนไทยแล้วเรามีคุณสมบัติที่เขาต้องการด้วยอ่ะที่จริงมันเป็นเรื่องดี
ค่ะ
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่เรา add ต่างหาก
ค่ะ
ไอคนที่เป็น Australian หรือว่าภาษาเดียวหรืออะไรเงี้ยต่างหากที่ ที่ถ้าเราทำไม่เท่ากันอ่ะแต่เราพูดไทยได้ด้วยอ่ะคือความจริงมันเป็นอ่า
ค่ะ plus point
plus point ของเรา
ค่ะ
ดังนั้นคือเราก็เช็คปกติอะเช็คของเราสมัครงานเมืองไทยว่าโอเคเขาต้องการคนตามคุณสมบัตินี้นะเรามีหรือเปล่า
อืม
อ่าเอ่อเนื้องานเป็นแบบนี้นะเราอยากทำ
ค่ะ
ก็คือถ้าเราอยากทำก็สมัคร
ค่ะ
ความจริงว่าแนะนำว่าถ้าใครหางานอะคือคือสมัครไปก่อน
สมัครไปก่อน
สมัครไปก่อนเพราะว่าไม่ไม่ต้องคิดเยอะ คือสมัครหมายว่าสมัครงานที่เราอยากได้อะไปก่อนบริษัทที่บริษัทเลือกมา คือสุดท้ายเราก็ต้องไปสัมภาษณ์ก่อน
ค่ะ
เราอาจจะไม่ชอบเขา
อืม
อย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
แต่เราถ้าเราสมัครอ่าในเนื้องานที่เราคิดว่าเราอยากได้อะนะก็อย่างน้อยก็คือว่า อย่าคิดเยอะอะว่าเราเป็นคนไทยเราอะไรคือไม่ต้องคิดเขาอาจจะชอบเราไม่รู้
ค่ะ
เออ
แต่ก็สมัครไปก่อนแล้วก็เป็นยังไงก็
สมัครไปก่อนสมัครไปก่อนแล้วมั่นใจใช่
มีคนบอกเยอะมากว่าสมัครงานในซีไปแล้วอะแบบสมัครไปแบบสิบสิบงานเลยอะแต่ว่าคงไม่มีไม่มีใครเรียกโทรกลับมาเลยอะไรเงี้ยพี่ออยคิดว่าทำไมพี่ออยถึงได้โทรศัพท์มาว่าให้ไปสัมภาษณ์ไง
อืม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  อ่า โอเคข้อที่หนึ่งนะก็คือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนเรียกสัมภาษณ์แปลว่าเรซูเม่เราไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าเรซูเม่เราเนี่ยมันมันแก้ไขอะไรได้ไหม นะคือเราสมัครไม่ตรงงานหรือว่าแม้แต่เรซูเม่เราเนี่ย
ค่ะ
grammar ก็ไม่ถูก
อ่า
คือคือการที่เขาโทรมาเรียกให้สัมภาษณ์เนี่ยแปลว่าข้อที่หนึ่งคือว่าตามกระดาษอะตามเนื้อกระดาษตามเรซูเม่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ดีพอสำหรับการไปสัมภาษณ์
ค่ะ
คือคือคือถ้าไม่ได้เรียกเนี่ยไม่ได้เรียกเลยเป็นสิบบริษัทแปลว่าอาจจะต้องเช็ค grammar
อืมเช็คเรซูเม่
เช็ค gram เออเช็คเรซูเม่ใน grammar เอ้ย gram เอาใหม่เช็ค grammar ในเรซูเม่
ค่ะ
หรือว่าอย่าลงรูป
อ่า
คือ พี่เราแนะนำว่าอย่าเอารูปไว้ในเรซูเม่อะ
อืม
คือถ้าจะส่งรูปให้ส่งต่างหาก
ค่ะ
คือเรซูเม่เป็นเรซูเม่
อือฮึ
เราไม่ต้องแบบเขียน essay คือคือแบบเหมือนอ่านปุ๊บ
ค่ะ
อ่านเข้าใจว่าคุณสมบัติจบที่ไหนทำอะไรได้บ้างทำอะไรมาคือ อะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาที่มันแบบว่าตรงกับงานที่เราสมัคร
เออ ใช่ใช่ลอง Google ดูว่าโอเคมันมันคือเรซูเม่ที่ดีเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วลองลองให้เพื่อนดูให้ก็ได้หรือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าสิบสิบยี่สิบยี่สิบงานเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นที่เรซูเม่เรา
ถ้าจะให้พี่ออยแบบว่าฝากทิปหรือว่าฝากข้อคิดกับคนที่กำลังหางานอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
อืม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 
พี่ออยแนะนำอะไรได้บ้าง
โอเค <laughs> คนที่มาหางานนะพี่ก็ดีใจด้วยเพราะว่าเป็นโอกาสในการที่จะเริ่มชีวิตใหม่ นะข้อที่หนึ่งก็คือว่าเรามองให้มันเป็น positive อันนี้เรากำลังจะเลือกอะไรก็ได้ที่เราต้องการแต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่โอเคใช่ไหมอันนี้คือเป็นโอกาสในการที่เราจะ เริ่มใหม่จากสิ่งที่เราเลือกเอง ก็คือเราต้องมั่นใจก่อนในการสมัครงานเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติในการ ในการทำงาน ถ้าเรายังไม่ดีเราก็เรียนรู้ได้ คือเรามีคุณสมบัติในการเรียนรู้ว่าเราตั้งใจทำงานเราขยัน นะเพราะฉะนั้นคือเราต้องคิดในหัวเราว่าคนได้เราไปเนี่ยโชคดี
โอเค
เออเราเนี่ยเป็นแบบ asset ที่มีค่าของขององค์กรทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ให้ขยันหางานคือแบบอยากอย่างเดียวก็ไม่ได้งานอ่ะ
ขยันหางานนี่คือยังไงแบบว่า
ก็คือให้หาทุกวัน คือทำให้เป็นนิสัยเลยหาทุกวันหาทุกวันแล้วก็อย่าแบบอย่า fail เพราะว่ามันอาจจะเป็นบางทีเป็นจังหวะไม่ได้ เราต้องคือไม่มีปัญหานะคือแบบการรองานที่เราอยากได้เนี่ยเราได้ คือเราหาหาหาตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็เรซูเม่ก็คือว่าเออเหมือนเราเอาใจเขามาใส่ใจเราอะนะคือถ้าเราจะจ้างใครเนี่ยถ้าเรซูเม่ก็ยังไม่ดีเราก็ มัน
ยังไม่อยากจ้าง
เรายังอืมยังไม่ไปถึง personality เลยอะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมเออแล้วก็อาจจะบอกบอกเพื่อนบอกพี่บอกอะไรอย่างเงี้ยว่าเราหางาน คือเราไม่แน่ใจคนเขาอาจจะหาคนอยู่แต่เราไม่รู้
ก็หวังว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังจะหางานอยู่ที่ออสเตรเลีย แล้วก็หวังว่าทิปที่พี่ออยให้วันนี้ก็จะแบบว่าสามารถเอาไปใช้ได้ด้วย แล้วก็ใครที่กำลังหางานอยู่ต้องการคำปรึกษาหรืออยากจะได้ พี่ออยช่วยเช็คเรซูเม่หรือให้ Big Sister ช่วยเช็คเรซูเม่นี่ก็
อืม
ส่ง message มาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะรู้จักพี่ออยเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็บอกมาเลยแล้วเดี๋ยวเราจะ
<laughs>
พี เอ็ม Facebook ของพี่ออยไปให้นะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะ
อืม
แล้วก็คราวหน้าเป็นยังไงก็แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หน้าแพ้เหมือนผู้ชายอ่ะถ้าเกิด